ผอเป็นคนน่าสมเพชรู้สึกเกลียดชัง ก็ขอให้อโหสิกรรมให้ด้วย นะครับ ต้องขอโทษกับทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งผอ.บอกเขาแล้วเมื่อวานว่าผอ.จะทำเรื่องนี้ให้ดังกว่าที่เขาทำนะครับ
เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยไม่ ไม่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  ไม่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 
นักเรียนทุกคนคะขึ้นห้องเรียนค่ะ นักเรียนคะขึ้นห้องเรียนค่ะนับหนึ่ง นักเรียนคะทุกคนสอง ทุกคนห้องเรียนค่ะ ทุกห้องเรียนนะคะทุกห้องเรียนค่ะ นับหนึ่ง สอง
มือมือมือซ้ายมือผมคู่กัน